ตี้ฮักตั๋วเมืองก็คือ คนสมัยก่อนนี่ เฮาจะสังเกตว่า เปิ้นถ้าว่าจะเข้าป่าเข้าเมืองอี้เนาะ ไปเป๋นนั่นเป๋นนี่ เปิ้นหื้อกำลังใจ๋ด้วยก๋านมอบคาถา คาถาก็คือบันทึกมาจากตั๋วเมืองของเฮา ตี้คนสมัยก่อนเปิ้นมีไว้
ครับ
อย่างเป๋นตะกรุดก็ดี เป๋นเสื้อยันต์ก็ดี ก็จ๋ารมา ก็ต้นก๋ำเนิดเกิดก่อก็มาจากตั๋วเมืองทั้งนั้น ฉะนั้นอาตมาก็เลยชอบผ้ายันต์ ชอบตั๋วเมือง ถ้าก๋านลงยันต์อักขระนี่ เปิ้นบ่ใจ้ว่าลงไปเลยนะโยม เปิ้นจะต้องหามื้อจั๋นทร์วันดีก่อน อย่างว่าวันต้านทางเหนือเฮาเนาะ เปิ้นจะลง โดยมากจะลงวันพญาวัดกา วันเสาร์ห้ากา เปิ้นต้องผ่อฤกษ์ผ่อยามเต๊อะ บ่ใจ้ว่า
ครับ
เขียนไปเลย ลงไปเลย บ่ใจ้ ตี้ตั๋วเมืองจ๋ารหลังโฮงยันต์นะ เขียนว่า โฮงยันต์กัลยาโณภาส